Hello everyone, my name is Nichapa Diwanit. Today I would like to welcome you all to our class, which is the second bachelor's degree. This program is called EPIC at the University of Thai Chamber of Commerce. สวัสดีค่ะทุกคนคะพี่นุ้ยนิชาภานะคะพี่นุ้ยปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการอยู่ที่ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยจำกัดมหาชนนะคะ อยู่ฝ่ายผลิตภัณฑ์เงินฝากและก็การลงทุน วันนี้เนี่ยมาคุยเรื่องหลักสูตรที่พี่นุ้ยเรียนอยู่ปัจจุบัน ตอนนี้ยังยังเรียนอยู่ปีหนึ่งกำลังจะขึ้นปีสองแล้วเห็น เอ้ยทำไมเพิ่งจะเรียนปริญญาตรีอ้าวนี่มันเป็นปริญญาตรีใบที่สองค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันถูกไหมคะ พี่นุ้ยก็เป็นเช่นนั้นค่ะ ก็คือว่าต้นทุนของพี่นุ้ยเนี่ยไม่ได้สูงส่งมากๆ แบบว่าต้องไปจบเมืองนอกเมืองนาแล้วภาษาอังกฤษดีเลิศอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยก็เราต้องหาที่เรียนนะคะที่มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการ